โอ้ย โอ้โห ทำได้จนได้เฮีย พอผมเก็บเลเวลแชมเปี้ยนจนถึงเลเวล99 แล้วผมก็เลยลองมาลงดันหนอนดูนะครับ ครั้งแรกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ใส่เป็นคอร์สฟ้านะครับ ส่วนหลังแล้วเป็นคอร์สฟ้า ไม่ได้ตีบวกอะไรมากมายนะครับส่วน costume ส่วนหัว ก็จะเป็นพวกรถไล่นะครับ กับส่วนหลังก็เป็นรถไล่นะครับ ตอนนี้ก็คือไล่แบบไร้หลอดแล้วนะครับ ของก็ของทั่วไปเลยนะครับ ก็ประดับสองข้างก็เป็นประดับมือ Monk นั่นเองครับ แล้วก็โล่รถไล่ครับกับกระทะนะกระทะก็ เป็นกระทะใส่การ์ดคาราเมลนะครับ2คาราเมล1อนาคอนด้าครับแต่ตอนที่จะไปเจอกับบอสเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น3ม้าดำนะฮะ3ม้าดำซึ่ง damage ก็ไม่ได้ต่างกันมากครับนะต่างกันอยู่ 5,000 นะฮะ5,000 ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะฮะ ก็ในตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากครับไปห้องแรกใช่ไหมห้องแรกก็จะ รอหนอนเกิดเสร็จแล้วก็ไปฆ่าหนอนให้ครบจำนวนแล้วก็รอบอสเกิดแล้วก็ไปฆ่านะครับเดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็ คงไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงตอนบอสเลยแล้วกันเนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับปาบอลไปอันนี้ผมมาพากทีหลังนะ แล้วก็ปาประมาณ6ทีนะ6ทีหนอนตายนะครับก็ snap ไป snap
6 ทีเหรอ
snap ฆ่าหนอนไปให้มันครบนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ มาตรงนี้เดี๋ยวก็จะถึงบอสแล้วนะครับ นี่บอสเกิดแล้ว บอสตัวแรกนะ สลับกระทะไป นะครับใส่3ม้าดำนะฮะ ก็เห็นว่า damage ใกล้เคียงกันมากเลยนะ <laughs> จริงๆแค่อันเดียวไปเลยก็ได้นะครับเป็น2คาราเมล1อนาคอนด้านะครับ เพราะว่ามันก็เป็นธาตุพิษอยู่แล้วนะเจ้าบอสตัวนี้ ปาบอลอย่างเดียวเลยครับปารัวๆเลย ครั้งแรกผมอาจจะแบบมางึกมางักหน่อยครับตอนที่หาหนอนนะขนาดห้องแรกนะยังไม่มีลายในการเดินนะเดี๋ยวคาดว่าถ้าเราลงบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะ มีเขาเรียกว่ามันจะคล่องขึ้นเองอะนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วฮะ ประมาณนี้เจ้าตัวแรก3นาที พอมาห้องที่2ก็ snap ฮะ snap เดี๋ยว snap ไปฆ่าลูกหนอนนะฮะล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เนี่ยตัวนี้ที่ผมชอบไปตัวแชมเปี้ยนนะหรือ Monk เนี่ย มัน snap ได้นะ มัน snap แบบว่ามันเคลื่อนที่แบบ พลิ้วไหวอะนะ <laughs> แล้วก็ไล่ฆ่าไอตัวหนอนเขียวๆเล็กๆนี่ฮะพวกนี้ไปก่อนเลยจนเจ้าหนอนธรรมดาเกิดนะ โอเคเกิดแล้วก็ค่อยกลับมาฆ่าเจ้าหนอนตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวห้องนี้เดี๋ยวผมจะตายรอบนึงนะฮะ ตายไปรอบนึงเจอ water ball นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอกับบอสเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคคราวนี้เจอบอสห้องที่2แล้วบอส water ball นะหนอนเจ้าหนอน water ball ประมาทไปหน่อยนะก็เลยตุยไปอ๋อแต่ตอนนี้เห็นไหมอันนี้คือผมน่าจะไม่ได้เปลี่ยนกระทะนะ น่าจะเป็นอนาคอนด้า2คาราเมล2คาราเมล1อนาคอนด้านะฮะ ประมาณเท่าไหร่ เกือบ 40,000 ใช่ไหม ห่างกันนิดเดียวนะ damage ห่างกันนิดเดียว นี่ครับพอมาไล่ water ball เห็น รอย water ball แล้วก็ snap ออกมานะ เดี๋ยวจังหวะสักพักเนี่ยผมจะนั่นละพลาดแล้วอันนี้ผม snap ออกมานะปึ้มใช่ไหม แล้วที่มันไม่เดินมาผมก็เลยแบบ ตะล่อมตะล่อมไปนะ แม่งดันโดนขอบ water ball นิดนึงนะ <laughs> เพราะว่ามันตอน snap ออกมาเมื่อกี้เห็นไหมมัน <laughs> ไม่เดินตามมาด้วยอ่ะมันมองไม่เห็นแล้วอ่ะ สไลด์มาไกลไปหน่อยนะ แต่เพื่อความปลอดภัยใครมีเสื้อน้ำนะก็ใส่ได้นะครับแต่ผมเป็นเสื้อเขียวไง ใช้เสื้อเขียวอ่ะถ้าเกิดจะทำเพิ่มอีกตัวก็ได้นะใส่เป็นการ์ดสวัสดฟิตเพราะว่าตอนนี้ใส่กันฟอสมา จริงๆตอนซื้อมามันเป็นกันฟอสอยู่แล้วครับ แล้วมันราคาไม่แพงครับเดี๋ยวนี้นะเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะเห็นไหม โอ้โหนี่เห็นไหม นี่ขนาดว่า snap ออกมานะก็คือ damage ก็จะโดนอยู่นะครับยังโดนอยู่อะเลือดลดรัวๆเลยเกือบตุยเย่นะฮะ เสีย drink ในหนึ่ง <laughs> เสีย drink ไปหนึ่ง drink นะ ก็เลยต้องอ้อมมาข้างบน <laughs> นะก็ล่อมาข้างบนแทนนะเหลือนิดเดียวก็ตายแล้วนะ เลยเสียเวลาไปหน่อย ห้องนี้ใช้ตั้ง5 นาทีเลยนะ นี่ครับโอเคเรียบร้อยมันตายไปแล้วเรียบร้อย ส่วนห้องที่3ก็จะเป็นห้องระเบิดนะก็ snap ไปเลยครับ snap ไปเลยเนี่ยไม่มี snap งงๆด้วยแห้งเลย แล้วตอนอันนี้อัดตอนกลางคืนนะดึกๆแล้วหลัง stream ตั้งแต่วันก่อนนู่นเลยฮะตอนที่99แล้วล่ะ ก็เหมือนเดิมครับว่าไล่ฆ่าหนอนไปครับ ตามทางไปเรื่อยนะ นะครับ damage อยู่ที่ 40,000 นะ ส่วนเจ้าบอสระเบิดนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ปาไปเรื่อยๆเลย พอมันล่าเสร็จก็ snap ออกแค่นั้นเอง นะครับ ตอนผมเอาสายเวทมาลงเนี่ยมันเวลาโดนโจมตีอย่างเงี้ยมันต้องปั๊มอย่างเดียวครับเพราะว่า มันไม่เหมือนสายกายภาพนะ โดนตีอย่างเงี้ยแล้วก็มันดูดเลือดได้อะ มันเล่นชิวๆดีครับ รู้สึกว่าเข้ามือไงก็ไม่รู้นะ ต่อไปห้องสุดท้ายละ ห้องบ่อพิษนี่ก็ตัดมาเจอกับบอสเลยก็แล้วกัน ไม่มีอะไรเลยครับ ปาบอลรัวๆอย่างเดียวเลยครับมาโคแล้วก็ย้ำมาที่บอสจบเลยนะครับ ครับเดียวตายครับ โอเคตัวสุดท้ายแล้ว มีดื้อหน่อยนะ มีดื้อหน่อยในช่วงแรก เนี่ยปึ๊บแม่งแปลงเป็นธาตุน้ำเลยนะ ช่วงแรกก็เสียเวลาไปหน่อยนะ ตอนแรกว่าจะรอมัน เปลี่ยนธาตุมันก็ยังไม่เปลี่ยนนะสุดท้ายก็ต้องลากทิ้งไป นะ แล้วตอนแรกคือลากไปแล้วไม่โกรธด้วยนะ <laughs> ปกติถ้าลากไกลๆมันน่าจะไม่สุดแมปอ่ะมันน่าจะไม่สุดแมปนะครับ แต่ตอนนี้คือตอนรออยู่ รอมันเผื่อจะเปลี่ยนร่าง มันก็เปลี่ยนนะแต่มันเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นมันไม่กลับมาเป็นธาตุเดิม ถ้าอย่างเงี้ยลากให้จบๆไปเลยดีกว่า ตอนแรกอาจจะรอสักพักก็เนี่ยเดี๋ยวลากออกแล้ว ลากออกไปแล้วใช่ไหมนี่ผมก็เลย snap ออกมาใช่ป่ะ จังหวะเนี้ย เอ้า <laughs> มันก็ไม่ได้อยู่สุดแมปไงตอนแรกนึกว่ามันจะคลั่ง มันก็ไม่คลั่ง <laughs> สรุปว่าเปลี่ยนท่าอีกนะ หัวจะปวดเลยตอนนี้ ก็เลยมาลากใหม่อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้นี้ผมลากมาแล้วใช่ไหม แล้วก็รอ มันยังไม่คลั่ง <laughs> มันก็ไม่คลั่งสักที นะสรุปก็คือมันไม่คลั่งฮะมันเปลี่ยนร่างแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยคราวนี้ลองลากมาขวาสุดหน่อย คือมันเหมือนมันเดินขึ้นมาหน่อยนึงครับมันก็ไม่คลั่งนะ คราวนี้ลองลากมาทางแบบมุมขวาที่มันเป็นติ่งเนี่ยติ่งแบบเนี่ยแล้วก็ snap ออก แล้วคราวนี้รู้สึกว่ามันจะคลั่งแล้ว ไม่รู้ว่าใครคลั่งเหมือนกันนะตอนที่เล่นอยู่เนี่ยไม่ผมก็หนอนเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ผมก็บอสเนี่ยนะ รอบนี้คลั่งแล้วกลับมาร่างเดิมเริ่มต้นกันใหม่ นะฮะ นี่แล้วก็ลากใส่ NPC นะ เหมือนมันจะไม่เปลี่ยนร่างแล้วคราวนี้ เพราะเหมือน NPC ช่วยทำ damage แบบแรงอยู่นะ รู้สึกตอนนี้รู้สึกจะเสียอีกหนึ่งดิ้งนะ ใช่ไหม อ๋อยังไม่ใช่จังหวะนี้ พอตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังไม่ถึง 30% เนี่ยแต่รอบนี้ NPC เหมือนทำ damage เป็นล้าน นะ น่าจะเกิน3ล้านแล้วคราวนี้ไม่เปลี่ยนร่างแล้ว สบายแล้วคราวนี้ ตอนนี้ผมถือโล่เป็นนี่นะครับใส่การ์ดบิ๊กฟู้ดนะกันแมลงครับ จังหวะนี้หรือเปล่าที่ตายใช่เลย ใช่ไหมใช่เลย ปั๊มไม่ทันไม่ได้ปั๊มอ่ะ <laughs> กะว่าดูดเลือดแต่ไม่ดูดนะสรุปเสียอีกหนึ่งดิ้งครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังงงๆเออๆด้วยนะ มันสนับไม่ออกวะคือตายเนี่ยก็คือ เดี๋ยวต่อไปก็คือถ้าตายก็ไล่ลูกแก้วสักลูกสองลูกเงี้ยแล้วก็ค่อย snap หนีเพราะว่าถ้าไม่มีลูกแก้วมันก็ snap ไม่ได้ เพราะของเรามันไร้หลอดใช่ไหมก็กด skill ปุ๊บมันก็มีลูกแก้วมาเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องทำไร้หลอดนะทำไร้หลอดดีกว่า แต่นี้ของอุปกรณ์สวมใส่ที่ไร้หลอดเนี่ยมีเยอะ มีเยอะในเซิร์ฟมาก แบบราคาแบบ ไม่ได้แพงมากนะ กลางๆราคากลางๆ แต่มาถึงตอนนี้น่าจะใกล้ตายแล้วเหมือนไม่ค่อยมี skill อะไรเลย มีจังหวะเมื่อกี้แหละที่ หนอนมันเยอะๆแค่นั้นนะครับ ก็ยิงทีละ 40,000 ไปเลย 45,000 46,000 นะครับ ชนแก้วเลยนะ <laughs> ครั้งแรกมันก็เลยใส่เต็มไปก่อนนะจัดอะไรได้ก็จัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย ทำวิธีที่มันแบบว่าให้มันคล่องขึ้นและง่ายขึ้นทีหลัง แต่รู้สึกชอบครับชอบครับจากเนี่ยจบแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราต้องตัดเสียงออกจาก ตอนที่กำลังอัดนะเพราะว่าอุทาน <laughs> สบถไปเยอะนะ <laughs> ประมาณ26นาทีครับ26นาที นะคาดว่าทำได้เร็วกว่านี้ถ้าผมลงบ่อยๆแล้วก็ ไปเพิ่มของ damage อย่างเงี้ยนะครับน่าจะได้ สัก15 18 20อะไรก็ว่าไป20ผมก็ดีใจแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการ snap เก็บหีบนะก็ไม่ต้องดูนะก็ หาหีบทั่วไปครับใช้เวลานานหน่อยประมาณ 3-4 นาทีนะถ้าจำไม่ผิด <laughs> นะครับ ยังต้องดูโพยอยู่เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใน stream กันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มาพาก <laughs> กับที่อัดไว้นะครับ พากจากที่อัดไว้ มาตัดคลิปตอนช่วงเซิร์ฟปิดนะ วันนี้เซิร์ฟปิดวันพุธนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม